สวัสดีครับแหมวันนี้ครับผมวูดดี้เองนะครับ วันนี้นะครับแหมถือว่าเป็นโอกาสดีได้มาเยี่ยมเยียนอู่พี่ชายครับอู่พี่ละนะครับ ผมเป็นอู่รถโฟล์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญนิดๆหน่อยๆครับสำหรับผมนะครับ ผมก็เลยบอกว่า สำคัญสำคัญสำหรับผมก็เลยทำอาหารรับประทานกับพวกน้องๆและเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ นะฮะวันนี้นะครับ เป็นกุ้งย่างนะครับ ผมแล้วก็หมูย่าง นะครับ และที่สำคัญครับวันนี้เลยต้องบอกเลยครับ ขาดไม่ได้ครับ นะฮะ น้องสาวคนนี้นะครับ ผมทำน้ำจิ้มมาฮะ เป็นแบรนด์ของเขาเองนะครับ ผม บายใบเตยฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ มีเป้พกติดเป้ มีรถพกติดรถ มีบ้านพกติดบ้าน มีหนี้พกติดหนี้แฮะไม่ใช่ <laughs> พูดเล่นนะครับผม นี่ครับ สูตรเจ้มจนนะครับผมต้องบอกเลยว่า ไปต่างจังหวัดเดินทางไปทำงานพกติดเป้ไว้ไม่เสียหลายครับ เก็บไว้ได้นานอยู่นะครับผมนะถ้าสนใจนะครับ ติดต่อไปที่น้องใบเตยได้เลยนะครับผมนะฮะยังไม่พอนะครับ นี่สูตรใหม่คิดมาเลยครับ ล่าสุด น้ำจิ้มแจ๋วแฮ่น้ำจิ้มแจ๋วครับผมน้ำจิ้มแจ๋วเนี่ยครับเข้มข้นครับแล้วสามารถมีนี่ครับ มีท็อปปิ้งมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับอยากกินเผ็ดอยากกินข้นได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็น product ใหม่ของน้องใบเตยเขานะครับ สนใจนะฮะติดต่อไปที่ Facebook นะครับผมตอนนี้ขายอยู่ทางออนไลน์นะครับ Facebook แล้วก็น่าจะเป็น ไลน์ แล้วก็ต่อไปน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อุดหนุนน้องด้วยนะครับผมนะฮะลองดูครับนี่ครับ บายใบเตยนะครับผม นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับผมอันนี้เลยครับของแท้นะอย่าลืมนะครับสโลแกนมีบ้านพกติดบ้านมีรถพกติดรถมีหนี้ไม่ต้องพกนะครับผม นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สินค้าอื่นนะขอบคุณมากครับ มาเลยพี่กำลังพี่กำลังเบียวด้วย แกะแกะแกะ กินเลยช้าๆเข้าปากเลย เออทำหน้าฟิน ตาม ไอ้น้ำพริกนี่ แต่คนก็ดีด้วย อร่อย น้ำจิ้มดีมากเลย ยังครับ